สวัสดีครับวันนี้มีของเล่นใหม่ครับนี่คือ ด้ามสกัดชา หรือว่าด้ามชงชาสำหรับเครื่องเอสเปรสโซ่นะครับ ก็ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณพันกว่าบาท วันนี้ก็จะมี ชา มีชาตัวใหม่ มาทดสอบด้ามชงตัวนี้ดูนะครับ หลังจากที่สกัดดูแล้วหนึ่งรอบ ก็ยัง ค่อนข้างจะสีก็ยังจะอ่อนอยู่แล้วก็ความเข้มก็ยังจะ ยังน้อยอยู่นะครับ ทีนี้ก็เลยมาลองปรับแรงดัน ข้อดีของด้ามตัวนี้ก็คือ จะมี สกรูปรับแรงดันนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้มีแรงดันแรงอัดเยอะก็หมุนเข้าไป แต่ถ้ามี ตัวชาถ้ามาเข้มอยู่แล้วก็สามารถถอย เข้าถอยออกได้นะครับ นี่คือด้ามชงชา เป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ ส่วนชาที่ใช้ ก็จะ ไม่เกิน สิบห้าถึงสิบแปด กรัม เพราะว่าเราต้องเหลือช่องว่าง เวลา ชาโดนน้ำนะครับมันก็จะ ฟูขึ้นนะครับต้องเราต้องเหลือช่องว่าง ชาก็จะตักใส่ บัตเก็ตเลยนะครับ ผมจะใส่ประมาณสิบแปดกรัม สิบห้ากรัมก็อาจจะใช้ได้ครับ แต่ก็ อยากจะได้รสชาติหรือ ความเข้มข้นเพิ่มขึ้น ก็เลยต้องลองใส่สิบแปดกรัม จะให้เข้มกว่า ระดับนี้นะครับระดับนี้ก็ ลองแล้วรอบหนึ่ง ใช้สิบห้ากรัม มาลองสกัดดูครับ ตอนที่เรากำลังสกัดชานะครับถ้าอยากจะให้ชามีความเข้มข้นมากขึ้น เราก็ต้อง พรมน้ำ สัก สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที ไม่ต้องพรมนานนะครับ หรือว่าถ้า เวลาน้อยเกินไปก็จะไม่มีประโยชน์ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที ปกติแล้วถ้าเกิดชามีครีมม่านะครับ มี เอ่อเป็นเหมือนฟอง เหมือนว่าครีมเหมือนครีมม่ากาแฟนะครับ ก็จะดีที่สุด แต่ตอนนี้ แรงดันก็อาจจะสกัดครีมม่าออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากไอตัวด้ามชงตัวนี้ เกลียวที่ผมหมุนก็อาจจะสุดแล้ว ก็เลยปรับเพิ่มไม่ได้ มาดูข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือ ตัวชา ถ้าเกิด ลิงก์หรือแหวน ยาง สึกหรือไม่ดีนะครับ จะทำให้ตัวชานั้นขึ้นขอบ มาโดนหัวกุ๊บ ซึ่ง กากชาจะติดขอบนะครับ เวลาเราสกัดกาแฟก็อาจจะติดกลิ่นชา ส่วนในการชงนะครับ ผมจะทำเป็น ชานมลาเต้ ก็ สีก็จะเข้มแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ ด้ามชงพิเศษ เขาเรียกว่าด้ามชงแรงดัน ในการสกัดชานะครับ สีก็จะเห็นตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ใส่ส่วนผสมของนมข้นหวาน จากนั้นก็ จะ เท นมสด เป็นนมพาสเจอไรส์นะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง พอใส่น้ำแข็งแล้วนะครับก็ เท เรียบร้อย นี่คือชานมลาเต้นะครับ ที่สกัดเมื่อกี้ เรามาลองชิมดูว่าจะรสชาติใช้ได้ไหม